ครับ สวัสดีครับ เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันคุณครูในเรื่องของการแชร์ข้อมูลนะครับ แล้วก็การสำเนาไฟล์ข้อมูลนะครับ ที่ไฟล์ข้อมูลที่ครูโลได้แจกไปนะครับ เราจะสำเนายังไงบ้างนะครับแล้วก็การ refresh ข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขข้อมูลใน Google Sheet นะครับ เราสามารถที่จะ refresh ข้อมูลให้เป็นฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบันได้นะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับครับมาดูในส่วนของการ refresh ข้อมูลนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการ refresh ข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลที่เป็น Google Data Studio มันจะเชื่อมต่อระหว่าง Google Sheet ของเรานะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ถ้าในส่วนที่เราต้องการที่จะปรับแก้ไขข้อมูลนะครับ อย่างเช่นของธีรเดชนะครับ คนแรกเลยนะครับ ถ้าเราต้องการปรับคะแนนนะครับ จาก 5 คะแนนเป็น 10 คะแนน หรือว่ามีการปรับแก้คะแนนนะครับนะเราต้องการ refresh ก่อนนะครับเราต้องไปทำการแก้ไขข้อมูลในส่วนของ Google Sheet ก่อนอย่างเช่นธีรเดชนะครับ ผมจะปรับให้เป็น 10 คะแนนนะครับ 10 คะแนนแบบฝึกหัดที่ 1 แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ ทีนี้คะแนนตัวนี้จะถูกแก้ไปด้วยนะครับ จะได้ 80 คะแนนละ เห็นไหมครับธีรเดชได้ 80 คะแนน ได้อันดับที่ 1 เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Google Data Studio มันจะยังไม่ปรับข้อมูลให้เห็นไหมครับยังเป็นข้อมูลเหมือนเดิมอยู่นะครับ เห็นไหมครับนะยังได้ 5 คะแนนเหมือนเดิม ทีนี้ให้คุณครูมาที่ Refresh นะครับ มาคลิกตรงที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็มาเลือก Refresh ข้อมูลครับรอสักครู่ เห็นไหมครับ ฐานข้อมูลเราก็จะ Refresh ให้ ก็จะปรับคะแนนไปตาม Google Sheet ของเรานะครับ เห็นไหมครับ วิธีที่2นะครับ ในส่วนของการแชร์ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการที่จะแชร์ให้นักเรียนเราดูนะครับ เราจะแชร์ยังไงบ้าง เราก็มาเลือกที่แชร์ครับ ตรงนี้เลย แชร์ เสร็จแล้วมาเลือกที่การจัดการการเข้าถึงตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีลูกศรตัวนี้ขึ้นมานะครับนะมีเยอะมากเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนจะค้นพบและดูได้นะครับ ก็คือทุกคนสามารถดูได้นะครับนะอันที่ 2 คือผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนสามารถที่ค้นหาและก็แก้ไขได้นะครับ สิ่งที่เราจะส่งลิงก์ให้เด็กนักเรียนของเราก็คือมาตรงนี้ครับ ทุกคนที่มีลิงก์และดูได้นะครับ ให้เลือกตัวนี้เลยนะครับเลือกตัวนี้เลย เสร็จแล้วให้คุณครูทำการบันทึกเลยครับ บันทึก จากนั้นคุณครูคัดลอกครับ คัดลอกข้อมูล ทีนี้ผมจะลองคัดลอกไปวางไว้ที่อีกเมลหนึ่งดูนะครับ ซึ่งเป็นเมลของนักเรียนเรานะครับ เวลานักเรียนเข้าดู เราก็สามารถที่จะส่งลิงก์ตัวนี้นะครับ ให้นักเรียนได้เลยนะ นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะไปแชร์หรือว่าแก้ไขข้อมูลอะไรเราได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถเพียงแค่ดู แล้วก็สามารถที่จะดูคะแนนดูเกรดอะไรเราได้เลยนะครับ โดยผ่านลิงก์ได้เลย ทีนี้วิธีที่ 2 กรณีที่คุณครู นะครับ ต้องการแชร์ไฟล์นะครับ ที่สามารถที่จะให้แก้ไขได้ นะครับ ตอนนี้ผมจะแชร์ไฟล์ให้คุณครูสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ไปสำเนาไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ของเราเองนะครับทำยังไงบ้างนั้นนะครับ ก็มาที่แชร์เหมือนเดิม เสร็จแล้วมาที่จัดการเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนจาก ทุกคนนะครับที่มีลิงก์จะดูได้มาเป็นทุกคนที่มีลิงก์จะแก้ไขได้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกเลยครับ บันทึกปั๊บ จากนั้นเรามาเลือกคัดลอกครับ ผมก็จะเปิดขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแท็บหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งว่าคุณครูต้องการลิงก์ของผม พอเราวางปั๊บนะครับ มันจะให้เราแก้ไขใช่ไหมครับ ก็คลิกแก้ไขได้เลย เพราะว่าผมเปิดสิทธิ์ให้คุณครูสามารถที่แก้ไขข้อมูลตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้พอเราคลิกแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ สำคัญเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ให้คุณครูทำสำเนาไฟล์ก่อน นะครับสำเนาไฟล์เป็นของไฟล์ของเราก่อนนะครับ ถ้าคุณครูมาแก้ไขปั๊บนะไฟล์ต้นฉบับผมก็จะถูกแก้ไขไปด้วยนะครับนะอันนี้สำคัญเลยนะครับ คุณครูต้องมาทำสำเนาก่อน การทำสำเนาง่ายมากเลยนะครับ มีด้วยกัน 2 วิธี 1 คุณครูมาเลือกตรงที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกทำสำเนาครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อประเทศนะครับเป็นประเทศไทยเนาะนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยเข้าใช้ Google Data Studio เลยนะครับ ก็มาเลือกประเทศไทย เราก็ใส่บริษัทเข้าไปนะครับ อย่างเช่นโรงเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กดยินยอม นะ แล้วก็กดทำต่อ แล้วก็ติ๊กใช่ ใช่ ใช่ นะครับทำต่อ ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการสำเนาไฟล์ให้เรา พอเสร็จแล้วปั๊บเรามาคลิกอีกรอบหนึ่งครับ มันจะขึ้นคำว่าทำสำเนา เห็นไหมครับ มันจะให้เราคัดลอกนะสำเนาไฟล์นะครับ จากที่ที่ผมแชร์ให้นะครับ เราก็มาคลิกที่คัดลอกรายงานตรงนี้ได้เลย นะครับ อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ทีนี้วิธีที่2ก็คือคุณครูก็มาเลือกที่ไฟล์ครับ เสร็จแล้วมาเลือกทำสำเนา ตรงนี้นะครับ เหมือนกันครับคุณครู นะถ้าต้องการสำเนาไฟล์เป็นของเรา แล้วก็มาคลิก คัดลอกรายงานครับ มันก็จะทำการสำเนาไฟล์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลยนะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับของผมนะครับ อันนี้คือไฟล์สำเนา นะครับนะก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ สาเหตุที่มันไม่ขึ้นข้อมูลให้เพราะอะไร นะครับ ในการลิงก์นะครับ มันจะลิงก์ฐานข้อมูลของผม นะครับ ที่เป็น Google Sheet นะครับ ถ้าคุณครูไม่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ฐานข้อมูลเหล่านี้มันก็จะไม่เจอนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ Google Data Studio นะครับ มันต้องทำขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่การดึงฐานข้อมูลจาก Google Sheet เข้ามานะครับ ถ้าเรามีการสำเนาฐานข้อมูลใหม่นะครับ ฐานข้อมูลเหล่านี้มันจะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าฐานข้อมูล Google Sheet นี้มันอยู่ในเครื่องของผมนะครับ อยู่ที่เมลของผม มันจะไม่โชว์ในส่วนนี้นะครับนะ ก็ในส่วนของการทำสำเนานะครับ คุณครูก็สามารถที่จะ นำไปประยุกต์ได้นะครับ ลองไปปรับแก้ดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของ การทำระบบตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากคุณครูกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ